สวัสดีค่ะนักเรียน นุ่มเคยทำคลิปนะคะกับคำนำหน้าที่ไว้บอกเวลาเบื้องต้นนะคะ ง่ายๆนะคะกับ um am im นะถ้านักเรียนจำได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะกลับมากับภาค สอง ของ um am im นะคะ เพราะว่ามันยังมีการใช้งานได้อีกในหลายๆบริบทเลยนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยครูนุ่มบอกว่าคำว่า um เนี่ยนะคะ เอาไว้ใช้บอกเวลาที่เป็นนาฬิกานะคะ um neun Uhr อย่างเงี้ยนะคะ คำว่า um เนี่ยก็สามารถใช้บอกเวลาคร่าวๆได้นะคะ ที่เป็นปีนะคะไม่ว่าจะเป็นปีพศปีคศอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ตึกนี้ถูกสร้างขึ้นประมาณปีคศหนึ่งพันสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือประมาณนะคะ um นะคะ um vierzehnhundert การใช้ของมันส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น passive นะคะ ถูกกระทำเนาะอย่างเช่น Dieses Gebäude wurde um vierzehnhundert gebaut. Dieses Gebäude wurde um vierzehnhundert gebaut. แปลว่า ตึกหลังนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้า am กันบ้างนะคะคำว่า am เนี่ยเราสามารถใช้บอกวันที่ได้นะคะ อย่างเช่น am ersten August วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ Ich habe einen Termin am ersten August. ฉันมีนัดวันที่หนึ่งสิงหาคม นอกจากนี้คำว่า am ก็ยังใช้บอกเวลาช่วงเทศกาลนะคะ อย่างเช่น am Weihnachten นะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาส Ich bin am Weihnachten in Thailand. Ich bin am Weihnachten in Thailand. ก็คือช่วงเทศกาลคริสต์มาสฉันอยู่ที่เมืองไทย คำว่า im นี่นะคะเราสามารถใช้บอกฤดูได้นะคะ อย่างเช่น ช่วงเวลาในฤดูนะคะ ฤดูหนาว ฤดูร้อน เราก็จะใช้เป็น im นะคะ im Sommer. Im Sommer fliegen wir nach Spanien. Im Sommer fliegen wir nach Spanien. ก็คือว่าในฤดูร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะบินไปสเปน เจ้า im นี้นะคะก็สามารถใช้บอกปีได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีคำว่า Jahr อยู่ด้วยนะ อย่างเช่น im Jahr zweitausendachtzehn คือในปี สองพันสิบแปด Im Jahr zweitausendachtzehn bin ich nach Spanien gegangen. แปลว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด ฉันไปประเทศสเปนมา ค่ะ เจ้า um am in ในภาค สอง นี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะใช้ในการเขียนจดหมายนะคะ ในข้อสอบ ดี ที เอ หรือว่าข้อสอบ บี ไอ ที่นักเรียนต้องสอบนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ ครูนุ่ม ชื่อสวยเจอกันคลิปหน้านะคะ Auf Wiedersehen!